ไคเป็นฮีโร่แห่งความยุติธรรมที่มีความเก่งมากๆ จากความสามารถโดยรวมที่จะทำให้พลังโจมตีและพลังป้องกันของเขาเพิ่มขึ้นไปพร้อมกันในขณะต่อสู้ ถึงความสามารถของไคอาจจะดูธรรมดาไม่ค่อยหวือหวา แต่ความธรรมดานั้นกลับทำให้ไคเล่นง่ายและเก่งมากๆ เก่งชนิดที่ว่าผมยกให้เป็นฮีโร่ tier S คนที่สามของปี สองพันยี่สิบสาม เลยแหละครับ ไคจะเก่งและน่าเล่นแค่ไหนกันนั้น วันนี้ผม PDEsterTH จึงจะมารีวิวฮีโร่ไคและอาวุธประจำตัวดูเรนดอลกันครับ ไคเป็น fighter ธาตุแสงที่ใช้ดาบมือเดียวเป็นอาวุธ เขามีจุดเด่นในด้านการโจมตีระยะประชิดที่รวดเร็วและรุนแรงมาก ทำให้ไคเป็นหนึ่งใน fighter ที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว อีกทั้งไคยังมีความสามารถพิเศษที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเองทันทีเมื่อโจมตีโดน และจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตนเองทันทีเมื่อถูกโจมตีอีกด้วย เขาจึงถือเป็น fighter ที่โดดเด่นมาก ทั้งในด้านการรุกและการรับ และที่เด็ดสุดก็คือไคมาพร้อมกับ buff ปาร์ตี้เพิ่มพลังโจมตีทั่วไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบโรเซตตาทำให้เขาสามารถไปลุยกับฮีโร่คนใดก็ได้ภายในเกม จะบอกว่าไคคือโรเซตตาเวอร์ชั่นตีใกล้ก็ไม่ผิดนะครับ การโจมตีปกติของไคมีชื่อว่า Justice Eight โดยไคจะใช้ศิลปะเพลงดาบสุดพริ้วไหวเข้าโจมตีศัตรู โดยการโจมตีช่วงแรกจะเป็นการตวัดดาบใส่ศัตรูเป็นแนวเส้นตรง ก่อนที่จะจบกระบวนด้วยการใช้ดาบทุบลงบนพื้นเพื่อสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง การโจมตีปกติของไคมีความรวดเร็วและรุนแรงมาก จึงสามารถหวังผลความเสียหายได้ดีพอตัวเลย อีกทั้งในการโจมตีปกติไคจะทำการพุ่งเข้าหาตัวศัตรูด้วย ซึ่งระยะการพุ่งนั้นค่อนข้างไกล มันจึงทำให้การโจมตีของไคสามารถเข้าถึงศัตรูตรงหน้าได้ง่ายขึ้นมากๆ ทว่าการโจมตีของไคก็มีจุดอ่อนอยู่ นั่นคือการโจมตีปกติในช่วงแรกที่เป็นเส้นตรงนั้นไม่ได้มีความกว้างมากนัก ทำให้การโจมตีส่วนใหญ่มักจะโดนแค่เป้าหมายเดียวเท่านั้น ถ้าเอาไปลุยใน dungeon ที่เจอศัตรูเยอะๆ อาจจะเคลียร์ monster ไม่ทัน และโดนรุมตบตายก่อนได้ ดังนั้นถ้าจะนำไคไปเล่นใน dungeon ก็อาจจะต้องใช้ฝีมือในการเล่นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเอาไปลุยใน raid boss หรือ arena ที่ศัตรูเป็นเป้าหมายเดี่ยวนี่บอกเลยว่าเล่นไคชิวๆเลยครับ skill ต่อเนื่องมีชื่อว่า Justice Judgment โดยไคจะสร้าง field โฮโลแกรมรูปทรงห้าเหลี่ยมเข้าโจมตีศัตรู skill นี้เป็น skill ที่ใช้ดีมากๆใน dungeon เพราะตัวโฮโลแกรมห้าเหลี่ยมค่อนข้างกว้างพอตัว ทำให้การใช้ skill ต่อเนื่องแต่ละครั้งจะมีโอกาสโดนศัตรูหลายตัวเยอะมากๆ นอกจากนี้ตัว skill ยังสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาล ถ้าศัตรูยืนกระจุกรวมๆกันนี่ เราจะสามารถกวาดศัตรูทั้งหมดได้ในการใช้ skill ต่อเนื่องเพียงครั้งเดียวเลยแหละครับโดยไคจะใช้ skill ต่อเนื่องได้ก็ต่อเมื่อศัตรูติดสถานะล้ม และเมื่อไคใช้ skill ต่อเนื่องจนจบกระบวนแล้วศัตรูก็จะติดสถานะเลือดออกตามมานะครับ ความสามารถพิเศษมีชื่อว่า Dual Matrix โดยเมื่อไคถูกโจมตี เขาจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาที และเมื่อการโจมตีปกติ Justice Aid โดนเป้าหมาย เขาจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาที ความสามารถพิเศษนี้ถือเป็นไฮไลท์ของไคเลย เพราะมันจะทำให้ไคสามารถเข้าไปคลุกวงในได้ง่ายขึ้นจากการเพิ่มพลังป้องกัน และสามารถทำความเสียหายได้มากขึ้นจากการเพิ่มพลังโจมตี ถึงระยะเวลาของ buff จะอยู่แค่ สี่ วินาที แต่ในการใช้งานจริงนั้น ความสามารถพิเศษแทบจะติดตลอดเวลาจากการที่ไคต้องเข้าไปบู๊ในระยะประชิดตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นความสามารถพิเศษนี้จะช่วยทำให้ไครุกและรับได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ buff ปาร์ตี้คือเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีทั่วไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง buff นี้ถือเป็น buff ที่ดีมากๆ เพราะจะทำให้การโจมตีปกติและ skill ประจำตัวของฮีโร่ทุกคนในทีมมีความแรงที่มากขึ้น ส่งผลให้ความเสียหายโดยภาพรวมของทีมดีขึ้นเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าจะให้ buff ปาร์ตี้แสดงประสิทธิภาพถึงขีดสุด ขอแนะนำให้ในทีมมีฮีโร่ที่มี skill ประจำตัวทุกคนครับ บอกเลยว่าความเสียหายที่ทำได้นั้นพุ่งกระฉูดแน่นอนในส่วนของ buff ประจำตัวจะมีทั้งหมด สาม buff คือความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มโล่ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และความเสียหาย skill เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ โดย buff ที่มีประโยชน์ต่อไคมากที่สุดจะมีอยู่ สอง อัน คือ buff เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มโล่ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยทำให้ไคอึดและตายยากขึ้นมานิดนึง และ buff ความเสียหาย skill เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยทำให้ skill ของไคโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นนะครับ อาวุธประจำตัวของไคจะมีชื่อว่าดูเรนดอลเป็นดาบมือเดียวระดับมหากาพย์ที่โดดเด่นมากในด้านการเพิ่มพลังโจมตีที่สูงทำให้ไคโจมตีแรงและจัดการศัตรูตรงหน้าได้อย่างรวดเร็ว แถมตัวอาวุธยังจะเพิ่มอัตรา critical ให้สูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไคมีโอกาสโจมตีติด critical รัวๆมากขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ดูเรนดอลยังจะช่วยเพิ่มค่าพลังชีวิตและพลังป้องกันทำให้เขาอึดและตายยากขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มความเสียหาย skill ที่จะทำให้เขาใช้ skill ได้แรงขึ้นอีกด้วย ดังนั้นดูเรนดอลจึงเป็นอาวุธประจำตัวที่จะช่วยทำให้ไคโจมตีแรงขึ้นและอึดขึ้นมากๆเลยล่ะครับ skill อาวุธของดูเรนดอลมีชื่อว่า Justice Cyclone โดยไคจะทำการสร้างพายุไซโคลนเข้าโจมตีศัตรู ซึ่งพายุไซโคลนของดูเรนดอลมีความแรงและมีรัศมีการโจมตีที่กว้างมากพอตัว จึงทำให้การใช้ skill หนึ่งครั้งมีโอกาสที่จะกวาดกลุ่มศัตรูตรงหน้าให้หายไปได้เลยและที่สำคัญคือ skill นี้ร่ายไวมากๆ ไวชนิดที่ว่ากดปุ๊บไซโคลนถึงตัวทันที ทำให้ศัตรูหลบ skill นี้ได้ยากมากถึงมากที่สุด ดังนั้น skill Justice Cyclone จึงถือเป็นอีกหนึ่ง skill เด็ดที่จะช่วยทำให้ไคสามารถจัดการกับศัตรูตรงหน้าได้ง่ายขึ้นครับ ความสามารถเพิ่มเติมเมื่อใส่ดูเรนดอลให้กับไคจะมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเมื่อการโจมตีของไคโดนเป้าหมาย เขาจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับไคเพราะจะทำให้เขาสามารถหลบหลีกหรือไล่ตามศัตรูที่หลบเก่งๆได้ดีมากขึ้น โดยเฉพาะใน arena ที่เราจะต้องไล่โจมตีคู่แข่งนั้น การเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่จะช่วยทำให้ไคสามารถไล่ศัตรูได้ทัน และโจมตีโดนมากขึ้นครับส่วนความสามารถเพิ่มเติมเมื่อใส่ดูแลนดอลให้กับไคอย่างที่สองก็คือเมื่อ Justice Edge โดนเป้าหมาย ไคจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ และได้เพิ่มความเสียหายของการโจมตี critical สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก วินาที ซึ่งเอฟเฟกต์ทั้งสองสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง สาม ครั้ง เป็นความสามารถเพิ่มเติมสุดโหดที่จะทำให้ไคสามารถทำความเสียหายได้เยอะขึ้นมากถึงมากที่สุด เพราะถ้าทับซ้อนกันจนครบไคจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงโอกาสติดนั้นจะมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมนะครับว่าไคนั้นโจมตีเร็วมากๆ โอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจึงถือว่าเยอะมากแล้ว ฟันแป๊บเดียวก็ได้เอฟเฟกต์ครบ สาม stack แล้วล่ะครับ ดังนั้นความสามารถเพิ่มเติมนี้จึงถือว่าดีมากๆสำหรับไคครับ บอกเลยว่าถ้าเอฟเฟกต์ซ้อนทับกันถึง สาม ครั้งเมื่อไหร่ ฟันหน้าแหกหมดแน่นอน เครื่องประดับที่เหมาะกับไคนั้นจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือจะเน้นไปที่การเพิ่มพลังโจมตีให้กับไคเพื่อทำให้เขาสามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูให้ได้มากที่สุด โดยเครื่องประดับที่แนะนำจะมีอยู่สองชิ้น ชิ้นแรกคือสร้อยคอมิโนทอร์ ซึ่งเครื่องประดับชิ้นนี้นั้นเหมาะกับไคมากๆ จากการที่มันสามารถเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงให้กับไคทำให้เขาโจมตีแรงขึ้น สามารถเพิ่มอัตรา critical ให้กับไค ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เขามีโอกาสโจมตีติด critical มากขึ้น สามารถเพิ่มพลังชีวิตและพลังป้องกัน ทำให้ไคอึดขึ้น และสามารถเพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธ และความเสียหาย skill ทำให้ skill ของไคแรงและใช้ได้บ่อยขึ้น เรียกได้ว่า option ทั้งหมดของสร้อยคอมิโนทอร์ทำให้ไคเก่งขึ้นมากทั้งในแง่การรุกและการรับ ซึ่งในส่วนของ option เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงนั้น เราจะต้องไปสุ่มที่ option รองให้ได้อีกทีหนึ่ง แนะนำว่าสุ่มให้ได้เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังดีครับ เครื่องประดับชิ้นที่สองคือต่างหูกระจกแห่งคำสาบาน ที่จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะต้องไปสุ่ม option รองอีกที แนะนำว่า option รองเน้นสุ่มให้ได้เพิ่มความเสียหาย skill และความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธก่อนครับ ส่วน option ที่เหลือขอแนะนำเป็นเพิ่มพลังชีวิตหรือเพิ่มพลังป้องกัน เพื่อทำให้ไคอึดขึ้นนะครับโดยต่างหูกระจกแห่งคำสาบาน สามารถสะสมชิ้นส่วนกระจกจากรอยแยกกระจกมาแลกในคามาซอนได้ หรือถ้าโชคดีมากพอ ก็อาจจะได้มาจาก dungeon รอยแยกกระจกธาตุแสงเลย ส่วนสร้อยคอมิโนทอร์จะต้องสะสมเหรียญต่อสู้ไปแลกนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ ผมขอแนะนำให้ใช้ Sharpshooter ไปก่อนครับ เพราะเป็นเครื่องประดับที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีพอตัว จากการที่มันสามารถเพิ่มอัตรา critical ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มพลังโจมตีทำให้เขาโจมตีแรงขึ้น และสามารถเพิ่มพลังป้องกันที่ทำให้เขาอึดขึ้น ซึ่ง option โดยรวมจะทำให้ไคแกร่งขึ้นทั้งการรุกและการรับเช่นเดียวกันกับสร้อยคอมิโนทอร์ อีกทั้งตัว Sharpshooter นั้นสามารถหามาใช้ได้ง่ายๆ จากการนำสัญลักษณ์ของนักล่าไปแลก ดังนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ แนะนำให้ไปแลก Sharpshooter มาใช้ก่อนได้เลยครับ อาจจะไม่ดีเท่าสร้อยคอมิโนทอร์ แต่ก็สามารถใช้งานได้ดีไม่แพ้กัน เอาไว้สะสมแต้มพอแลกสร้อยคอมิโนทอร์ได้แล้ว ค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับ เครื่องประดับที่เหมาะกับไคแบบที่สอง จะเน้นไปที่การเพิ่มพลังป้องกัน เพื่อทำให้ไคอึดขึ้นมากพอจะสามารถยืนชนบนสมรภูมิได้โดยไม่ตายครับ โดยเครื่องประดับที่แนะนำมากๆเลยคือ เข็มกลัดแพนด้าคลั่ง เพราะเครื่องประดับชิ้นนี้จะเพิ่มพลังป้องกันให้ไคทั้งแบบตัวเลขตายตัวและแบบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมี option รองที่จะเพิ่มพลังชีวิตและเพิ่มโล่ให้เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นให้อีกโดยรวมเครื่องประดับชิ้นนี้จึงจะช่วยทำให้ไคมีความอึดขึ้นแบบขั้นสุดเลยล่ะครับ โดยเข็มกลัดแพนด้าคลั่งจะต้องสะสมเหรียญต่อสู้ไปแลกมาใช้นะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่ แนะนำให้ใช้เครื่องประดับอะไรก็ได้ที่สามารถเพิ่มพลังป้องกันและพลังชีวิตให้กับไคได้ครับ ซึ่งช่วงแรกให้ใช้เท่าที่มีไปก่อนเลย เอาไว้สะสมเหรียญพอแลกเข็มกลัดแพนด้าคลั่งได้เมื่อไหร่ค่อยเอามาเปลี่ยนอีกทีนะครับ สำหรับการ์ดที่เหมาะกับไคนั้นจะมีอยู่ สาม แบบ โดยถ้าอยากให้ไคสร้างความเสียหายได้มากขึ้น ก็แนะนำให้ติดการ์ดเพิ่มพลังโจมตี สอง ใบไปเลย แต่ถ้าอยากให้ไคตายยากขึ้น ก็แนะนำให้ติดการ์ดเพิ่มพลังป้องกัน หรือพลังชีวิต สอง ใบไปเลยครับ หรือถ้าอยากให้ไคทั้งแรงและอึดขึ้น จะติดการ์ดผสมกันเป็นพลังโจมตี หนึ่ง ใบ และพลังป้องกัน หรือพลังชีวิต หนึ่ง ใบก็ได้ เลือกปรับได้ตามใจชอบเลยครับ ในส่วนของของสะสมนั้นจะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกจะเน้นไปที่การเพิ่มความเสียหายให้กับไคถึงขีดสุดซึ่งผมขอแนะนำเป็นแบบจำลองรูปปั้นแห่งการเสียสละ เพราะของสะสมชิ้นนี้จะเพิ่มพลังโจมตี พร้อมทั้งมอบ ability พิเศษ ที่จะทำให้ไคโจมตีแรงขึ้น เมื่อพลังชีวิตของศัตรูเข้าเงื่อนไขครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ให้ใช้เป็น figure มอเตอร์ไซค์ของยูจิน เพื่อเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงไปก่อนนะครับ แบบที่สองจะเน้นไปที่การทำให้ไคอึดขึ้นถึงขีดสุด เพื่อที่เขาจะได้ยืนชนศัตรูได้นานและตายยากขึ้นกว่าเดิม โดยของสะสมที่แนะนำก็คือหมอนท่านหน้ายิ้มเพราะของสะสมชิ้นนี้จะเพิ่มพลังชีวิตให้พร้อมทั้งมอบโล่ให้กับไคทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้ โล่หนาขนาดนี้บอกเลยว่าไคยืนได้นานขึ้นบนสนามรบแน่นอน สำหรับผู้เล่นใหม่ เนื่องจากไม่มีของสะสมที่จะเพิ่มความอึดให้กับไคได้โดยตรง จึงขอแนะนำให้ใช้เป็น figure มอเตอร์ไซค์ของยูจินไปก่อนครับ ถึงของสะสมชิ้นนี้จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง แต่ก็เพิ่มค่า status พลังชีวิตและพลังป้องกันให้กับไคได้เยอะอยู่นะครับ เรามาสรุปข้อดีและข้อเสียของฮีโร่ไคและอาวุธประจำตัวดูเรนดอลกันดีกว่านะครับ ข้อดีคือ หนึ่ง การโจมตีปกติของไคมีความรวดเร็วและรุนแรงมาก จึงสามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้อย่างมหาศาล สอง การโจมตีปกติของไคสามารถพุ่งเข้าหาตัวศัตรูได้ ซึ่งระยะการพุ่งนั้นไกลมากพอที่จะทำให้การแทงของเขานั้นไปถึงตัวศัตรูได้อย่างรวดเร็ว สาม ความสามารถพิเศษทำให้ไคมีดีทั้งการรุกและการรับ ส่งผลให้เขาสามารถเข้าไปคลุกวงในได้อย่างสบายๆ สี่ ดูเรนดอลเพิ่มอัตรา critical ให้สูงมากๆ ทำให้ไคมีโอกาสโจมตีติด critical มากขึ้น ห้า skill ประจำอาวุธของดูเรนดอลร่ายเร็วมากชนิดที่ว่าแค่กด skill ไซโคลนก็ออกแล้ว ส่งผลทำให้ศัตรูหลบ skill นี้ยากมากๆ หก ความสามารถเพิ่มเติมของดูเรนดอลทำให้ไคมีความพริ้วขึ้น ส่งผลให้ตัวเขาสามารถไล่ล่าศัตรูที่ชอบวิ่งหนีได้ดีมากๆ เจ็ด ความสามารถเพิ่มเติมของดูเรนดอลทำให้ไคสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นอย่างมหาศาล และ แปด เครื่องประดับการ์ดและของสะสมของไคสามารถเล่นได้สองแบบ คือสายโจมตีและสายอึด ซึ่งเราสามารถสลับเล่นทั้งสองสายไปมาได้อย่างอิสระตามของที่มีเลยครับ ข้อเสียคือ หนึ่ง การโจมตีปกติในช่วงแรกก่อนทุบพื้นจะเป็นแนวเส้นตรง ทำให้การโจมตีของเขาส่วนใหญ่มักจะโดนศัตรูแค่ตัวเดียวเสมอ สอง skill ต่อเนื่องร่ายช้าทำให้ศัตรูมีโอกาสหนีออกจากโฮโลแกรมได้ และ สาม ถ้าเล่นสายโจมตีล้วนๆ ต้องระวังการโดนศัตรูรุมโจมตี เพราะถ้าเจอพวกศัตรู damage หนักๆรุมเข้า ก็อาจจะสู่ขิตอย่างไวได้ครับ กล่าวโดยสรุป ไคเป็น fighter ธาตุแสงที่เก่งมากๆ จากการที่เขามีการโจมตีปกติที่รวดเร็วและรุนแรง จึงสามารถโค่นศัตรูตรงหน้าลงได้อย่างง่ายดาย มีความสามารถพิเศษที่ทำให้ไคสามารถเข้าไปคลุกวงในได้แบบสบายๆ มี buff ปาร์ตี้เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีทั่วไป ที่จะทำให้ฮีโร่ทั้งทีมสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นแบบก้าวกระโดด และความสามารถเพิ่มเติมของดูเรนดอลที่จะช่วยทำให้ไคพริ้วและแรงขึ้นอย่างมหาศาล ด้วยความเก่งขนาดนี้ไคจึงถือเป็นฮีโร่ tier S คนที่สามของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผู้เล่นทุกคนต้องหามาเข้าทีมครับ จะเอาไปเล่นในโหมดเนื้อเรื่อง raid boss โคลอสเซียม หรือ arena ก็ได้หมดเลย เรียกได้ว่าปั้นมาไม่ผิดหวังและได้ใช้แน่นอนครับ จบกันไปแล้วกับการรีวิวฮีโร่ไคและอาวุธประจำตัวดูเรนดอลนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ มา discuss กันจะได้มีไอเดียในการใช้ไคมากขึ้น ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ